วันนี้ผมก็จะมา test นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้มาใหม่นะครับ เป็นตัว Socket Tester นะครับของ Harbotest นะครับ รุ่น HT107T นะครับ หรือเราจะเรียกง่ายๆ คือตัวตรวจสอบปลั๊กไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการทำงานเลยครับว่ามันทำงานยังไงใช้ตรวจแบบไหนนะครับ
ผมก็จะจำลองตัว test ของผมขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะจำลองเป็นสถานะเหมือนกับเบรกเกอร์ไฟบ้านเรานะครับ เป็นเบรกเกอร์กันดูดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปลั๊กที่ใช้งานในบ้านนะครับ ทีนี้สถานะของไฟ 3 จุดนี้นะครับ มันก็จะมีบ่งบอก อยู่ที่ตัวหน้าเครื่องนะครับ จะบ่งบอกว่าสถานะไฟที่ขึ้นแต่ละ จุด ก็คือจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ เช่นจุดแรกก็คือถ้าขึ้นไฟ 2 จุดนี้นะครับ ก็คือสายปกตินะครับ ถ้าขึ้นไฟแดงตรงกลางจุดเดียวคือสาย N ไม่มีหรือขาดนะครับ ถ้าขึ้น 2 จุด ฝั่งทางนี้นะครับ ก็คือสาย L กับสาย G สลับกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยครับว่ามันจะขึ้นตาม ตัว สัญลักษณ์ที่หน้าจอบอกเราหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็จ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับ ตัวเส้นสีน้ำตาลนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นไฟนะครับ ส่วนเส้นสีน้ำเงินนี้ จะเป็นเส้นนิวตันนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นเส้นกาวนะครับ เส้นสีเขียวเหลืองนะครับ ซึ่งตอนนี้สถานะไฟเราต่อใช้ปกตินะครับ ต่อถูกต้องนะครับ ทีนี้ถ้าเราเสียบไปมันจะขึ้นต้องขึ้นไฟแดง2จุดนี้นะครับ ก็คือปกตินะครับเดี๋ยวเราลองมาเสียบกันเลยครับ เห็นไหมครับ ไฟแดงจะขึ้น 2 จุดนี้นะครับ ก็คือบ่งบอกสถานะว่าสายที่เราต่อเข้ามากับปลั๊กไฟที่บ้านของเราเนี่ยปกตินะครับ ตัวหน้าจอก็จะบอกแรงดันด้วยนะครับ ว่าปัจจุบันมีแรงดันอยู่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาจำลองนะครับ ว่าถ้าสมมติเราต่อสายผิดกันนะครับ ในนี้ เขาระบุว่าถ้าสาย N ไม่มีหรือขาด มันจะขึ้นไฟตรงกลางหลอดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปลดสาย N ออกดูนะครับ เดี๋ยวเราปิดเบรกเกอร์กันครับ ผมจะปลดสาย N ออกนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ การทดลองนี้ต้องคนที่ชำนาญแล้วก็มีความรู้เรื่องไฟฟ้านะครับ ไม่แนะนำให้เด็กหรือคนที่ไม่มีความรู้เรื่องไฟฟ้าทดลองนะครับ อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง on เบรกเกอร์นะครับ ตอนนี้ไฟเราจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือตัว N จะขาดนะครับ แต่ถ้าเราเอาตัวนี้ test นะครับ เราก็จะรู้ครับว่าที่ไฟเราใช้ไม่ได้เป็นเพราะอะไรนะครับ มันต้องขึ้นไฟสีแดงตรงกลางหลอดเดียวนะครับ เดี๋ยวลองเสียบดูครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นไฟ สีแดงตรงกลางหลอดเดียว แล้วก็หน้าจอจะขึ้นเป็นสีแดง ก็คือบอกให้เรารู้ว่า ตัวปลั๊กไฟของเรามีปัญหานะครับ ก็เหมาะสำหรับ ผู้รับเหมานะครับ ที่เดินไฟตามอาคารบ้านเรือนหรือว่าผู้ตรวจอาคารนะครับ ตรวจรับมอบส่งมอบตัวอาคารนะครับ เอาไปเช็ค ตัวปลั๊กไฟหลังจากที่ผู้รับเหมาใช้เดินนะครับ หรือพ่อบ้านอาจจะเอาไปเช็ค ไป test ระบบไฟบ้านในบ้านของเรานะครับ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันต่อไปกันครับ ปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า ถ้าสายกาวไม่มีจะติดไฟ ด้านซ้ายมือดวงเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวสาย neutral ใส่กลับเข้าไปคืนก่อนนะครับ นี่เราจะถอดสายกาวออกนะครับ เปิดเบรกเกอร์ครับ มันต้องติดไฟฝั่งทางซ้ายมือดวงเดียวนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ เห็นไหมครับ จะติดซ้ายมือดวงเดียว ทีนี้เราก็มาดูที่ตัวสัญลักษณ์ ที่ตัว ด้านหน้าได้เลยนะครับ ว่าถ้าติดลักษณะนี้เกิดจากสายอะไรขาดนะครับ ซึ่งจะมีฟังก์ชันหลายฟังก์ชันนะครับ ที่ในนี้จะแจ้งบอกนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมา test แนะนำให้ดู แล้วก็จะมีอีก ฟังก์ชันหนึ่งที่สำคัญนะครับ ที่ เวลาเราใช้งานสามารถเอา test ตัวเบรกเกอร์กันดูดได้นะครับ ว่าเบรกเกอร์กันดูดของบ้านเรา เสียหรือเปล่านะครับเบรกเกอร์ใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เพื่อป้องกันอันตรายเวลาไฟฟ้าดูดเราได้นะครับ ลอง on เบรกเกอร์ครับ แต่ต้อง test กับตัวเบรกเกอร์ที่เป็นเบรกเกอร์กันดูดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ สามารถ เช็ค RCD test นะครับ เป็นพวกเบรกเกอร์กันดูดนะครับได้30 มิลลิแอมนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test ดูนะครับ การ test คือเรากดปุ่มนี้ไว้ประมาณ 3 วินาทีนะครับ ตัวเบรกเกอร์กันดูดถ้ามันสามารถทำงานได้ปกติ มันจะต้องทิปลงมานะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ สถานะไฟก็คือขึ้นปกตินะครับ ต่อสายถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราลองมา test นะครับ สังเกตตัวนี้ให้ดีนะครับ ถ้ามันทิปลงมาแปลว่าเบรกเกอร์กันดูดตัวนี้ใช้งานได้นะครับ เห็นไหมครับเบรกเกอร์ทิปลงมาแล้วนะครับ ก็ ฟังก์ชันการใช้งานถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ ครบถ้วน ถ้า